อ่าเรื่อง เอส แอล นี่ต้องต้องแนะนำเลยว่าต้องตั้งเพราะว่าพอร์ตแตกมาแล้วหมื่นเหรียญเพราะว่าไม่ตั้ง เอส แอล
อืม
กดรัวยี่สิบไม้ทั้งๆที่ไม่มีความรู้เพราะเราไม่มีวินัยกดมั่วไปหมดเลยก็เลยเสียไปเยอะละกัน
กี่หลักคะกี่หลัก
โอ้เจ็ดหลักเจ็ดหลัก <laughs> เบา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 ๆเจ็ดหลักเอ
เออเบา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 ๆ โอ้โห
อ เอาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่รู้จักอ่าน้องเมย์หรือว่าไม่ได้รู้จักที่นี่ละกันโอ้ยตอนนั้นพูดถึงว่าเศร้าไหมเศร้ามากหนักมากเพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องครอบครัวอ่า เราก็เพิ่งย้ายกลับมาแล้วมัน แล้วเรามาเทรดเสียอีกถึงขั้นว่า ทำประกันไว้ให้ คนข้างหลังแล้วกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Channel นะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแขกของเมย์เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่า Import เอ๊ะ Import หรือเปล่า <laughs> Import นะคะ มาจากต่างประเทศเลยนะคะ ซึ่งก็คือประเทศเกาหลีนั่นเองทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับสาวน้อยคนนี้กันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะเป็นใครนะคะ
안녕하세요ลูกหมี입니다 서른두 살입니다สวัสดีค่ะลูกหมีนะคะ
อ่ะให้ลูกให้พี่ลูกหมีเนี่ยแนะนำตัวนิดนึงนะคะว่าเราเนี่ยคือเป็นใครแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำอะไรมาอ่า
อ่าก่อนหน้านี้ก็อยู่เกาหลีมาเกือบสิบปีนะคะก็เพิ่งย้ายกลับมาอยู่ไทยได้เกือบเกือบ ปีเกือบปีอืมค่ะตอนนี้ก็ อ่ามาเป็น trader เต็มตัวแล้วค่ะ
นี่
<laughs>
เท้าความนิดนึงว่าแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยโหคือคือจริงๆแทบจะเป็นคนเกาหลีแล้วแหละถ้าไปอยู่นู่นเป็นสิบปี
ใช่ใช่ใช่ถ้าอ่าบอกเลยว่า ลืมทุกๆอย่างของไทยแล้วกัน
โอ้โห
อ่าก็กลับมาก็เหมือนมาเริ่มต้นใหม่
เนี่ย แดนแดนกิมจิ ใช่ไหม <laughs> นะแล้วตอนอยู่นู่นเราทำอะไรอ่ะตอนนั้น
ก็โอ้พูดถึงถ้าทำอะไรนี่หลายอย่างมากเลยนะ
นี
เออก็เอาล่าสุดละกันก่อนกลับละกันก็อ่าเปิดร้านเหล้า
่ นี่
เออ <laughs> กับแฟนอืม
สายปาร์ตี้สุดๆแต่ตอนนี้สถานะ
สถานะโสดค่ะเอ๊ะ
นี่ ขายของได้นะคะขายของได้
ก็ก็เอ่อกลับมาอยู่ไทยก็ตอนนี้ยังยังไม่ได้ทำอะไรอย่างจริงจังก็มีเรื่องเทรดเรื่องเดียวที่ที่จริงจัง
อืมอ่ะแล้วทำไมนะคะถึงสนใจในเรื่องเทรดล่ะเพราะจริงๆเราก็ทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยมานานมากเลยแต่เราเลือกที่จะกลับมาไทยแล้วอาชีพแรกที่เราเลือกทำก็คือการเป็นเทรดเดอร์
เอ่อจริงๆอ่ะมองว่าการมีรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดแล้วกันอืมเพราะว่าอายุอายุไม่ใช่น้อยแล้วเนาะจะให้ไปทำแบบว่าเอ้ยเดือนละหมื่นห้าสองหมื่นมันไม่พอกินแล้วก็เลยมองหาว่าเออมันมี ทางไหนบ้างที่เราสามารถที่จะหารายได้ได้มากกว่านี้ด้วยความที่ว่าไม่ชอบไม่ชอบที่จะต้องไปร่วมงานกับคนเยอะๆอยากทำอะไรที่ไม่ไม่ต้องมีสินไม่ต้องมีสินค้าอ่าแล้วก็เราสามารถทำที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วที่สำคัญนะทุกคนต้องบอกว่าในวันนี้ที่เมย์พาพี่ลูกหมีมาเนี่ยคือได้ยินได้ยินมาว่าแว่วๆ
ว่า
<laughs> ว่าคนนี้เนี่ยเขาก็โดนไปเยอะนะคะกับเรื่องของการเทรดคือคือเพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน
ใช่
ใช่ไหมแต่ก็ติดจรวดเหมือนกัน
ใช่ เป็นคนใจใหญ่ละกันอ่าเป็นคนใจใหญ่ทั้งๆที่ว่าเราไม่มีความรู้เอออ่ามีมีแต่ว่าน้อยอ่าน้อยมากก็เลยเสียไปเยอะละกัน
นี่
เออ
กี่หลักคะกี่หลัก
โอ้เจ็ดหลักเจ็ดหลัก <laughs> เบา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 ๆเจ็ดหลักเออ
เออเบาเบาเบาๆ โอ้โหคือแสบอยู่เจ็ดหลักเนี่ยแสบอยู่ใช่ไหม
เออ อ่าก็ห้าเดือนอะห้าเดือนก็โดนไปเจ็ดหลักก็ก็อืม
อืม อืม ก็ไหวอยู่
อ๋อแรกๆก็เอ้ยหนักอยู่แต่แต่ตอนนี้ก็โอเคละ
อืม นี
นี่
นะคะแล้วเคยได้พีคสุดเนี่ยประมาณกี่หลักคะ
่ หมายถึงได้ใช่ไหมได้ก็
น่ะน่ะ
โอ้ย
ถึง
หกหกหลักได้อยู่ได้อยู่
อ่าโหถึงกับนับนิ้วเราเนี่ยโอ้โห
<laughs>
คือโอ้โหนี่น่าจะเยอะน่าดู
เออ <laughs> หกหลักได้อยู่
นะคะ อ่าก็ถือว่าโอเคนะคะงั้นถามต่อดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีอ่าณตอนนั้นเนี่ยที่เราหมดไปนะกันคือเจ็ดหลักเรามีความรู้สึกยังไงบ้างแล้วเรามีมุมมองยังไง
เอาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่รู้จักอ่าน้องเมย์หรือว่าไม่ได้รู้จักที่นี่แล้วกันก็โอ้ยตอนนั้นพูดถึงว่าเศร้าไหมเศร้ามากหนักมากเพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องครอบครัวอ่าเราก็เพิ่งย้ายกลับมาแล้วมันแล้วเรามาเทรดเสียอีกถึงขั้นว่าทำประกันไว้ให้คนข้างหลังแล้วกัน
อืม
อืมถึงขั้นนั้นเลย
ก็แสดงว่าน่าจะหนักเหมือนกันกว่าจะผ่านมาได้ถูกไหม
ก็หนักหนักมากหนักอ่าถึงขั้นทำประกันอะให้กับเออเพื่อเพื่อที่คนที่อยู่ข้างหลังเราเขาไม่ลำบาก
แล้วในวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาแล้วจนในวันนี้เมย์เห็นว่าเออพี่ลูกหมีเนี่ยคือเริ่มมีแผนการเทรดของตัวเองนะกันคือเห็นการพัฒนาการของพี่ลูกหมีเนี่ยคือเริ่มที่จะไปไวมากยิ่งขึ้นจากที่เราเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องของการเทรดเลยอันนี้เป็นอาชีพแรกของเราเลยที่เราเลือกมาแล้วหมดไปไวมากในห้าเดือนแต่ในวันนี้เห็นพี่พี่ลูกหมีแบบเออส่งแผนเทรดเข้าเรียนตลอดใช่ไหมนะคะอยากรู้มากเลยว่าแล้วพี่ลูกหมีอ่ะใช้ trade setup อะไรบ้างในการเทรดของเราณตอนนี้
โอเค ก็ของลูกหมีลูกหมีจะใช้ CHoCH Entry นะคะ
นี่
ก็อ่าอย่าง
ไหนไหนลองอธิบายยกตัวอย่างเนาะลองยกตัวอย่างดู
โอเค อย่างอย่างตัวอย่างนี้ก็ก็อ่ามันจะมีออเดอร์ที่หนึ่งใช่ไหมก็คือ โอ บี อ่า CHoCH อ่าดู CHoCH ก่อน
อ่าอ่ะดูยังไงดูยังไงดูยังไง
อ่า อ่า ก็ตรงนี้นะคะอ่ากราฟขึ้นไปบอร์ดใช่ไหมแล้วก็อ่าคุยเขาลงมาแล้วเป็นเป็น CHoCH อ่า CHoCH เสร็จปุ๊บอ่าเราก็ต้องไปตี
อืม
โอ บี
อืม
อืมตี โอ บี ตัวที่หนึ่งก็มีหนึ่งสองสามมีสามตัวแต่ตัวกลางก็อ่าติดติดกันเกินไปก็คืออ่าถ้าห่างกันสองร้อย
อืม
อ่าสองร้อยจุดก็ก็จะจะเข้าแต่ถ้าอย่างกรณีนี้ห่างไม่ถึงสองร้อยจุดก็จะเลือกแค่ตัวแรกกับตัวสุดท้าย
อืม อ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเสริมให้นิดนึงนะคะของพี่ลูกหมีเนี่ยจะมีการช้อนเนี่ยก็คือถ้าเป็นสองร้อยจุดถึงจะมีการเข้าออเดอร์เพิ่ม
ใช่
แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยเราจะไม่เข้าเลยอ่าตามแผนซึ่งหลักๆเนี่ยของพี่ลูกหมีจะใช้เป็น
ใช่
CHoCH Entry อย่างเดียวเลย
ใช่อย่างเดียวเลย
ก็คือหนักแน่นที่อันนี้
ใช
กั่บอาจจะมีเรื่องของ โอ บี มาเสริม
ก็ โอ บี โอ บี ก็จะมีแค่คือเลือกทุก โอ บี แล้วกันอ่าทุก
อ่า
โอ บี เข้าทุก โอ บี แต่ว่าต้องดูว่า โอ บี ที่มีอยู่อะติดกันเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม นะโอเค
แล้วก็จะอ่าอ่าถ้าเป็นขา sell ก็จะไม่เอาไส้ไม่เอาไส้ล่างก็คือเอาแค่เนื้อแต่ถ้าขา
อืม
B ก็จะไม่เอาไส้บน
โอเคก็คือมีการดูเรื่องของแท่งเทียนด้วยถูกไหมคะอ่า
ค่ะแล้วก็ เอส แอล ก็ไม่เกินสองร้อยจุด
นี่อ่ะอ่ะอย่างออเดอร์นี้เนี่ยด้านบนของพี่ลูกหมีใช้อะไรนะตรงนี้
อืม ก็อ่า โอ บี
อ่า
โอ บีตัวสุดท้าย
โอ บี ตัวสุดท้าย
ก็เอส แอลสองร้อยจุด
อ่า
ใช่
ทำไมเราถึงเลือกที่จะโฟกัสหน้า sell อันเนี้ยชุดนี้
อ่าอ๋อลืมลืมบอกว่าอ่าเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีอ่า พี โอ ไอ ในเอ็ม
อืม
สิบห้า
ขยายความนิดนึงพี
อ๋อ โอเคเราจะดูเราจะดูโครงสร้างอ่าจาก
โอ ไอคือ
เอช หนึ่ง ก่อน
อืม
อ่าว่าเป็นเทรนอะไร
อืม
แล้วก็มาดู พี โอ ไอ ของ เอ็ม สิบห้า พี โอ ไอ เป็นของเอ่อ พี โอ ไอ เอ็ม สิบห้า คืออ่าจุดที่เราสนใจละกันเป็นจุดที่เราสนใจที่เราจะเข้าออเดอร์ก็คือจะเป็น order block หรือว่าเป็น demand supply อะไรเงี้ยค่ะอืมแล้วก็ค่อยย่อมาใน เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ค่อยหาจุดเข้าใน เอ็ม หนึ่ง
ก็คือดูเรื่องของแบบโครงสร้างด้วยใช่ไหมแล้วก็ดูจุดว่าเอ้ยตรงไหนที่มันน่าสนใจในการเข้าซึ่งชุดนี้เนี่ยเราเลือกที่จะโฟกัสหน้า
ใช่ใช่ ใช่
sell
ใช่
เฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเทรนด์มันเป็นขาขึ้นไม่ใช่เหรอทำไมพี่ลูกหมีถึงโฟกัสหน้า sell ตรงนี้ล่ะ
เออเป็นขาขึ้นแต่ว่ามันมันมันมีจุดที่เราสนใจ
อืม
อ่าก็คืออ่าส่วนตัวจะดูเป็น Order block
อืม
ก็คือ โอ บี
อืม
อ่าดู โอ บี ไว้แล้วพอกราฟวิ่งมาถึง โอ บี ที่เราตีไว้
อืม
อืมก็คือ พี โอ ไอ แล้วก็รอให้เขาเสียโครงสร้างอืมรอให้เขาเสียโครงสร้างก่อนแล้วก็ค่อยหาจุดเข้า
โอเคเลยนะคะก็คือในกรณีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิด CHoCH ตรงนี้ถูกไหมอ่าพอเมื่อเกิด CHoCH ปุ๊บนะคะพี่ลูกหมีก็เลยหาจุดในการเข้า sell ต่อใช่ไหมคะอ่าโอเคคราวนี้เนี่ยมาดูตรงนี้อันไหนเราเข้าก่อนนะอันชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ชุดแรกที่เข้าไปก็
อ่าชุดชุดนี้
โดน เอส แอล
อ่าโดนเอส
อ่า
แอล นะคะ
อืม
แล้วชุดนี้เนี่ยพี่ลูกหมีตั้ง เอส แอล แล้ววาง ที พี ยังไงในชุดนี้
อ่าอันนี้ก็ เอส แอล สองร้อยจุดเหมือนกันคือ
อืม
เอส แอล ไม่เกินสองร้อยจุด
อืม
ที่ตั้งไว้อืมอ่า
อืม
ที พี ที่ตั้งยังไงเหรอ
อืม
จะมี Fibo
อ่า
อ่า
โอเค
ความลับละกัน Fibo Fibo นี้ตั้งชื่อว่า
วัดฟีโบ <laughs>
Fibo ลาความจนนะคะนี่
นี บอกลาความจนโอเค
โอเคแล้วก็ทำไมถึงตั้ง ที พี ตรงนี้ เพราะว่าเขามี พี โอ ไอ อยู่ข้างล่างไงไหม เขามี พี โอ ไอด้วย
อืม โอเค
แล้วก็ Fibo Fibo ลาความจนก็มาถึงใน พี โอ ไอ พอดี ก็เลยตั้ง
อืม
ที พี ไว้ตรงนี้
อ่า
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยของพี่ลูกหมีเนี่ยก็คือมีดูหลาย time frame มากเลยใช่ไหมแต่คราวเนี้ยในจุดที่เราเก็บ ที พี เนี่ยเราเลือกเป็น พี โอ ไอ ใน time frame ไหนคะ
เอ็ม สิบห้า เหมือนกันค่ะ
อ่าก็เป็น เอ็ม สิบห้าด้านบนที่เราหาจุดเข้าก็เป็น
ค่ะ
เอ็ม สิบห้าถูกไหม
ใช่เอ็มสิบห้า พอลงมาข้างล่างก็อาจจะต้องดูการเสียโครงสร้าง ถ้ามีการเสียโครงสร้างก็ B กลับขึ้นไป
นะโอ้โหนี่คือหาจุดเข้าได้ทั้งฝั่ง sell และฝั่ง buy เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนะคะอ่ะออเดอร์นี้เนี่ยเราเก็บไปกี่จุดทั้งหมดกี่จุดนะ
อ๋อต้องต้อง
แท่งบอกลาความจนอันนี้เราบอกเราบอกลาไปกี่จุด
ต้องต้องต้องเปิด Data ดู
ไอ้ต้องเปิด Data โอ้โหจำไม่ได้ด้วยโอเคอ่ะ
เออ <laughs> เออต้องเปิด Data ดูนะคะ
ไหนลองเนี่ยไหนไหนไหนลองย้อนให้ดูหน่อยสองพัน
สองพันจุดค่ะ
โอ้โห ออเดอร์นี้เก็บไปสองพันจุด เอส แอล สองร้อย
เอส แอล ร้อยแปดสิบ
โอ้โห
ก็คือฟิตฟิตไว้ว่าร้อยห้าสิบ
อือหือ
ไม่เกินสองร้อย
อ
โอืเค
ม อ่ะแล้วถามต่อนะคะแล้ว เอส แอล เนี่ยที่เรา fix ไว้ว่าไม่เกินสองร้อยเนี่ยเราดูจากอะไรบ้างหรือว่าเรา fix จากอะไรที่มันไม่เกินสองร้อย
คือตั้งตั้งขึ้นมาเอง
อืม
ตั้งขึ้นมาเองว่าเออถ้าถ้ามันถ้าไอ เอส แอล ที่เราตั้งไว้อะคือหลังหลัง O หลังโซน โอ บี
อืม
อืมหลังโซนไปนิดนึง
อืม
ถ้าถ้าหลังโซนไปแล้วมันเกินเราก็จะขยับอ่าตัว จุดเข้าออกไปให้เหลือไปอยู่ประมาณช่วงกลาง
อ่าโอเคก็คือเวลาเราตั้ง เอส แอล เนี่ยอย่างน้อยอะคือเราตั้งไว้เหนือ โอ บี ที่เราเข้านั่นแหละถูกไหมนะคะแต่แต่ว่าเราก็จะ fix ไว้ว่ายังไงเนี่ย เอส แอล เราก็จะไม่เกินสองร้อยจุดแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกินไปมากกว่านี้เราจะเลือกเข้าในราคาที่มันใกล้ขึ้นถูกไหมอ่าโอเคนะคะอันนี้ก็คือในการตั้ง
ใช่
เอส แอล ของพี่ลูกหมีส่วน ที พี เนี่ยเราก็เลือกวัดตามจุด Fibo ถูกไหมคะ Fibo บวก
ใช่ค่ะ
พี โอ ไอ
ใช่ ที พี ตรงนั้นมาถึงพี
อือฮึ
โอ ไอ ด้วยแล้วมาถึงโลรู้ว่ามีจุดอะไรสำคัญอยู่ตรงนั้น
อือฮึ อืม
เราก็จะมั่นใจมากขึ้นด้วยว่าเขาจะมาถึง
นี่ โอ้โหนะคะแต่ถือว่า
โอเค
อาร์ อาร์ คุ้มมากเลย
คุ้ม
<laughs> แต่ต้องบอกว่าในในทุกๆเทคนิคเนาะก็คือเราต้องมีการเก็บสถิติเนาะเราถึงจะมั่นใจได้แบบนี้ที่เห็นอะคือพี่ลูกหมีเก็บคือเก็บฟอร์มแบบเยอะมากเลยนะทุกคนแล้วมันเลยทำให้พี่ลูกหมีสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้แบบนี้นะคะแล้วก็รีด อาร์ อาร์ ได้เยอะมาก เอส แอล สองร้อย
ใช่
ที พี สองพัน โอ้โห
<laughs> อันนี้อันนี้จะออเดอร์นี้จะอ่าสามสิบเอ็ด อา
โอ้โหสามสิบเอ็ด
อืม
อาร์อาร์
ใช่
อ่ะตรงนี้อธิบายเพิ่มนิดนึงว่าณตรงเนี้ยมันเป็นเทรนอะไรแล้วก็เราใช้จุดอะไรในการเข้าบ้าง
อืม อืม อ่าเป็นเทรนขาลงลงมา
อ่ะ
อืมแล้วก็มาเสียโครงสร้างตรง พี โอ ไอ เราพอดี
อืม
อืมแล้วจุดที่ ที พี ตรงเนี้ยคือเป็น high เดิม
อืม
high high ก่อนที่เขาจะทิ้งตัวลงมาด้วย
อื
เราก็เลยต้อง
ม
แล้วพอดีมันพอดีกับ Fibo
นี
เอ้ Fibo ลาความจนของเราด้วยเออก็เลยแบบว่าโอเคอันนี้คือแค่
่บอกรัก
ที พี หนึ่งนะ
<laughs> อืม
อืม
โอ้โหสุดยอดนะคะอันนี้เราก็ใช้สูตรเดิมเลยถูกไหม
อืม ใช่สูตรเดิมคือทุกๆออเดอร์ที่เข้าอ่ะสูตรเดิมหมดเลย
อืม นี่
ซ้ำ
อ่า
อืม ไม่มีเปลี่ยน setup แน่นอน
อย่างอันนี้เราเราบวกไปประมาณกี่จุดคะสำหรับออเดอร์นี้
หกพันจุด
ไฮเดิม หกพัน
ใช่
จุด เอส แอลเท่าไหร่นะ
ใช่ เอส แอล สองร้อยจุด
โอ้โหอันนี้ไม่รู้ใครเป็นศิษย์ใครกันแล้วนะ <laughs> ขอลอกขอลอกสูตรนักเรียนอีกทีนึงได้ไหมคะนะคะ
<laughs>
<laughs> โอเคนะคะก็เดี๋ยวให้พี่ลูกหมีเนี่ย recap ให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงว่าเราเนี่ยดูจากอะไรบ้างเนาะนะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสองตัวที่เราเนี่ยนะคะได้ยกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าเป็นออเดอร์ที่เราเก็บและสามารถรีด อาร์ ได้เยอะเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่ลูกหมีได้ recap นิดนึงว่าอย่างแรกเลยเราต้องดูอะไรบ้างนะคะแล้วเราต้องมีการ confirm อะไรบ้างเราถึงจะเข้าจุดนี้
โอเคของ setup ของลูกหมีนะคะหนึ่งก็ อ่าดูโครงสร้าง เอช หนึ่ง ก่อน
อืม
อ่าว่าเขาเป็นเทรนอะไร
อืม
อ่าลองมาก็อ่าหา พี โอ ไอ ใน เอ็ม สิบห้า คือจุดที่เราสนใจนั่นเอง แล้วก็ลองมาใน เอ็ม หนึ่ง หาจุดเพื่อหาจุดเข้า รอให้กราฟวิ่งมาถึง พี โอ ไอ แล้วก็รอให้รอให้กราฟอะเสียโครงสร้าง ก็คือรอให้เขา CHoCH หลังจากที่กราฟ CHoCH แล้วเราก็ไปหาเราไปตี โอ บี แล้วกัน โอ บี โอ บี แล้วก็หาจุดเข้าใน โอ บี อีกทีหนึ่ง
สุดยอดเลยอันนี้นะคะ ก็ทุกคนลองไปแกะดูได้นะคะ แล้วก็สามารถหาจุดเข้าได้แบบนี้เนาะนะคะ แต่กว่าที่พี่ลูกหมีจะมั่นใจได้แบบนี้อ่ะ
มันหากับเก็บ Data มาความรู้สึกมันจะต่างกัน
อืม
ต้องต้องอันนี้คืออยากให้เก็บ Data เลย เพราะแนะนำเลยมันจะทำให้เรามั่นใจต่อให้ต่อให้จะ
เออ
เอส แอล เราก็ยอมรับได้ เพราะเราเก็บ Data มาแล้ว
อืม สุดยอดมาก ตอนนี้เก็บไปกี่ออเดอร์แล้วนะ
หกร้อยออเดอร์ค่ะ
โอ้โห ก็คือปาดเหงื่ออยู่
อ่ะ ใช่ใช่ก็จริงๆต้องการเก็บไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นพันเป็นหมื่นก็ต้องเก็บ
นี่นะคะ
นี่เพื่อความมั่นใจของตัวเองนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ลูกหมีเนี่ยอวด อวด Data ของเราหน่อย
เก็บ Data ไปสองร้อย สองร้อยออเดอร์
อืม
ได้กำไรมาสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันเหรียญ
จากทุน หนึ่งพัน
ใช่
โอ้โห เก่งมาก อันนี้ต้องปรบมือให้เลยจริงๆ
ใช่
คือเราใช้ความเสี่ยงที่เรารับได้แหละ ถูกไหมนะคะ ในการที่เราจะ เอ็ม เอ็ม
ใช่คือแล้วแต่ความยอมรับได้ของแต่ละคนละกันอ่าส่วนตัวก็ก็ยอมรับได้ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม นะคะ จากที่เราดูมาเนาะ ในฟอร์มอะเราจะเห็นว่า เอส แอล อะ จริงๆเยอะมากนะคะ อ่า แต่ว่าด้วยแต่ละออเดอร์ของพี่ลุงหมีอะ คือ อาร์ อาร์ คุ้มมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรา ที พี หนึ่งครั้งเนี่ย มัน cover และบวกกำไรด้วย
ใช่อย่างอย่างออเดอร์ล่าสุดที่เปิดให้ดูก็คือคือ ที พี ไปแล้วต้องแพ้อีกสามสิบครั้งถึงจะมาติดลบได้อะไรเงี้ย
นี่ โอ้โห ต้องแพ้อีก สามสิบ ครั้งอะ เออ <laughs> นะคะ
<laughs>
โห แสดงว่าอย่างเงี้ยทุกคนพอเราใช้วิธีการแบบนี้เนาะนะคะ รวมไปถึง อ่ะ เมย์ให้มุมมองแบบนี้แล้วกัน คือไม่ว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยมีการเก็บสถิติแบบพี่ลุงหมีเนี่ย คือเราจะมั่นใจใน trade setup ของตัวเองมากๆเลย และเราจะได้รู้ด้วยว่าเราควรจะปรับยังไงเนาะ ปรับเทคนิคยังไง ปรับกลยุทธ์ยังไง อย่างบางคนเนี่ย win rate เยอะ แต่ อาร์ อาร์ เนี่ยน้อยมากนะคะ บางคนเนี่ยโห เอส แอล เยอะกว่า ที พี อีกนะคะ อาร์ อาร์ เนี่ยตรงเนี้ยคือกลายเป็นว่าบางทีพอเรา ที พี หนึ่งครั้ง แล้วเราไป เอส แอล ครั้งหนึ่งบางทีมันอาจจะกำไรหายทุนหดไปอีก
ใช่ถ้าถ้า เอส แอล เยอะนะ
อื คือบางคนไม่ตั้งไง เออนะคะบางคนไม่ตั้งบางคนขยับ
อืม
เอส แอล หนีอย่างเงี้ย
โอ้ยต้องอ่าเรื่อง เอส แอล นี่ต้องต้องแนะนำเลยว่าต้องตั้งเพราะว่าพอร์ตแตกมาแล้วหมื่นเหรียญเพราะว่าไม่ตั้ง
อืม
เอส แอล
อืมคือขนาดคนที่เก็บสถิติขนาดนี้ทำการบ้านขนาดนี้นะคะรวมไปถึงต่อให้เรามีทุนเยอะแค่ไหนเนาะนะคะแต่อย่างน้อยอะเราก็ต้องมีการเทรดแบบเป็นระบบมีวินัยในตัวเองแล้วกันเนาะนะคะ
ใช่ ใช่ต้องมีวินัย
อืมมีการตั้ง เอส แอล เมย์ก็เป็นคนหนึ่งคนที่ขี้เกียจมากคือขี้เกียจในการทำการบ้านขี้เกียจเก็บสถิติมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเข้าใจว่าต้องเก็บจริงๆเพราะถ้าไม่เก็บอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะใช้ท่าอะไรในการเทรดหรือเราจะมั่นใจตรงนี้ได้ยังไง
ส่วนตัวก็เป็นคนขี้เกียจเหมือนกัน แต่ว่ามันมีมันถึงจุดหนึ่งที่ว่าอุ้ยเราต้องเราต้องทำอะไรสักอย่างที่มันจริงจัง
อืม
ในเมื่อเราสนใจในทางนี้แล้วคือการเทรดใช่ไหมเราก็ต้องมาเรียนรู้เขาพฤติกรรมของเขาเราเราต้องทำยังไงให้เราอยู่รอดกับเขาก็คือจากขี้เกียจก็ต้องโอเคเราก็ต้องแบ่งเวลามาให้เขาเพื่อมาเรียนรู้เขาเราเรียนรู้เขาด้วยเราต้องเรียนรู้ตัวเองด้วย
แล้วหลังจากที่เราเก็บสถิติมาแล้วหรือเราเนี่ยเราได้เห็นและมันได้สะท้อนตัวเองมาแล้วได้ทั้ง back test ด้วยแล้วตอนนี้ก็ forward test อยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันต่างจากครั้งแรกที่เราเริ่มเข้ามายังไงหรือช่วงแรกยังไง
ถ้าพูดถึงตรงนี้นะจะบอกเลยว่า แตกต่างกันเยอะมาก
อืม
เยอะจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี คือถ้าถ้าทุกคนได้เห็นตอนแรกที่เข้ามาในตลาดนี้ก็คือกดรัวยี่สิบไม้ทั้งๆที่ไม่มีความรู้ เพราะเราไม่มีวินัย กดมั่วไปหมดเลย ขอให้ขอให้ได้ ขอให้ได้มีออเดอร์ FOMO เขาเรียกว่าอาการ FOMO เป็นเยอะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็โอเควินัยวินัยต้องมา คือไม่มีใครเปลี่ยนได้ ต้องต้องเรียน
ได้เรียนด้วย
ต้องเรียน ใช่ใช่ต้องเรียน
นะคะได้เรียนได้ทำการบ้านเนาะ
ใช่
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราได้เรียนรู้มานะคะเออแล้วความแตกต่างล่ะที่เราได้เรียนมาเพราะก่อนหน้านี้พี่ลูกหมีก็เคยศึกษามาจากที่อื่นด้วยนะคะเคยมีความรู้เคยศึกษามาก่อนแบบพื้นฐานแต่พอเราได้เข้ามาเรียนรู้อะสิ่งที่เราได้เปิดโลกมากขึ้นนะกันมันคืออะไร
พอร์ตไม่แตกแล้ว
<laughs> โอ้อันนี้คือเมย์เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบอันนี้โอ้โห
<laughs> พอร์ตพอร์ตเลิกแตกแล้วอืม
นี่
อันนี้คือเรื่องจริงเรื่องจริงอืมก็โอเคหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อยังไม่ยังไม่ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเก็บแล้วเพิ่งจะเรียนจบใช่ไหมอืมกำลังตั้งใจเก็บอยู่แต่ว่าสิ่งที่ไม่เสียเลยคือว่าเรื่องวินัยที่ที่ถูกสอนมาถูก
อืม
train มาอืมแล้วก็การนั่งสมาธิอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องทำ
อันนี้คือหนึ่งในคลาส
ใช่หนึ่งในคลาสที่ที่
<laughs>
ที่เรียนมาแล้วกันอืม
นี่ได้นั่งสมาธิ
ใช่นั่งสมาธิออกกำลังกายอะไรเงี้ย
รู้สึกแปลกไหมตอนแรกที่แบบเออคลาสอะไรวะอยู่ดีๆก็ มีให้นั่งสมาธิด้วยมีให้ออกกำลังกายด้วย
คือตั้งแต่ทีแรกแล้วละกันโค้ชบอกว่าเฮ้ยเลิก ดูกราฟไปสามวันฮะต้องไปออกกำลังกายไปนั่งสมาธิไปอ่านหนังสือไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องดูกราฟอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็งงว่าเฮ้ยต้องต้องนั่งสมาธิด้วยเหรอ
อืม
ต้องไปอ่านหนังสือเหรอ ต้องไปออกกำลังกายเหรออะไรเงี้ย ก็พอลองทำแล้ว วิมันได้ผลจริงๆ
อืม
อืมมันได้ผลจริง
นี่แหละเหมือนที่เขาบอกว่าเลยนะอ่า การเทรดเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์คือเทคนิคเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเรื่องของอารมณ์
ใช่อันนี้อันนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง
<laughs>
อืม
ใช่ไหม
ใช่
นะเพราะฉะนั้นน่ะเราเลยมีสอนทุกคนก็คือให้ทุกคนได้นั่งสมาธิให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองได้ออกกำลังกาย ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเหมือนทุกคนก็จะได้โฟกัสมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นสามารถควบคุมตัวเองได้
จริงๆจริงๆอะ เรื่องความรู้อะรู้ไว้ก็ดีแต่ถ้าเราไม่มีความรู้แล้วเรามีสติหรือว่าอ่าเรา มีการออกกำลังกายนั่งสมาธิอะไรเงี้ยมันทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ดีกว่าการที่ว่าเอ้ยเรามีความรู้แต่เราไม่มีสิ่งนี้เลยอะไรเงี้ยอืม
สุดยอดมากเลยนะคะโหเมย์เราชอบผู้หญิงคนนี้จริงๆคือต้องบอกงี้ค่ะทุกคนคือคนที่ไม่เคยเทรดเลยเนาะ แล้วกลับมาแบบกลับมาอยู่ไทย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มาเทรดแล้วก็ เอออยู่ดีก็อ่ะกด กดตรงนั้นทีกดตรงนี้ทีแล้วก็ไม่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยสักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
กด อ่า ใช่ เข้าไปเข้าไปก็คือมีมีรุ่นพี่แนะนำกด buy กด sell ยังไม่ยังไม่ได้เรียนเปิดพอร์ตจริงเลย
นี่ใจใหญ่
แล้วก็แล้วก็กดเลย
เอ้ยตอนนั้น
ทั้งทั้งที่ว่ายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ย ต้อง buy limit sell limit ตรงไหนกด buy กด sell ตรงไหน
เออ อ่า
แล้วต้องดูยังไง ไม่เพราะหลังจากที่พี่เขาแนะนำปุ๊บพี่เขาบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเทรดนะมึง ไม่ขึ้นขึ้นเครื่องไงก็โหลดไว้แล้วก็เออพอลงสนามบินปุ๊บกดเลย กดออเดอร์เลย วันนั้นกราฟน่าจะทุบมากำไรไปยี่สิบเหรียญหูเปิดร้อยเหรียญก่อน โหแบบโหได้เยอะอะไรเงี้ยพอกดไปอู้ได้อีก ได้มาอีกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้หนึ่งร้อยเหรียญ
นี่
หลังจากนั้นนะก็แบบ กดเต็มที่เลยเพราะว่ายังไงก็ได้เราเป็นคนดวงดีเอ กดพอแตก
มันเป็นเรื่องปกติแม้ว่าเข้าใจได้นะคะแต่โอเคแหละต้องบอกว่าในช่วงแรกที่เราเข้ามาในตลาดอะเราก็จะมีการแบบ test อยากรู้อยากลองใช่ไหมอยากกดนะคะเป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าอยู่ที่ว่าแบบครั้งแรกของเราเนี่ย ตอนนั้นเราใส่ไปเยอะมากน้อยแค่ไหนในการเทสตลาด แต่อย่างพี่ลูกหมีเนี่ยโอเคใส่ไปไม่เยอะ เราใส่ไปแค่แบบหลักร้อยเหรียญเท่านั้นเองนะคะ แต่บางคนอ่ะก็อาจจะใส่ไปมากกว่านั้นนะคะ ในการลองผิดลองถูก ซึ่งมันก็ อืม แต่ว่าในช่วงนั้นมันก็เหมือนโยนเหรียญอะเนาะ มันก็เหมือนแบบทอยเหรียญอะ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ตลาดนี้มันคืออะไร เออ เห็นกำไรก็รู้สึกดีใจ ขาดทุนก็งงๆ
ไม่ไม่ถอนเลย
นี่
อืม
ฝากอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียว
เออ นะคะ เนี่ย แล้วมันก็ทำให้เราอะรู้สึกมั่นใจ เหมือนพี่ลูกหมีเลย ว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดวงดี อ่า ก็อยากเติมเข้าไปเรื่อยๆ กดออกหลอดเทรดไปเรื่อยๆ จนเราแบบใช้คำว่าติดนิสัยแล้วกัน อ่า มันก็จะมีการแบบโอเคนิสัยไม่ดีกลับมาด้วยว่า เอ้ย ฉันเข้าใจไว้แบบนี้ แล้วก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้นในการศึกษาหรือว่าเรียนรู้จริงๆ จนในวันที่เราแบบอาจจะเสียไปเยอะแล้ว แล้วก็อาจจะอยู่ในจุดที่อยากเข้ามาจริงจัง เราถึงได้เริ่มเข้ามาเรียนจริงๆ
คือเสียไปเยอะแล้วถึงแบบว่าถึงจะตื่นรู้แล้วกัน
อืม
เฮ้ยจริงๆมันมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะมาก
อืม
แล้วตลาดนี้เราจะมาพึ่งดวงเฮ้ยมันไม่น่ารอด
อืม
อืมก็เลยต้องหาวิธีที่แบบว่าเราต้องมีความรู้ให้มากกว่านี้
โอ้โหนะ บอกเลยว่าดีมากๆเลยที่เราได้มาเจอกัน
<laughs>
<laughs> ไม่งั้นอาจจะไปไกลกว่านี้
ใช่
นะคะ ดีที่เราเจอกันตอนนี้ อ่ะนะคะ งั้นเดี๋ยวให้พี่ลูกหมีเนี่ยนะคะ ได้ฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่นะคะ หรือว่ากำลังเทรดอยู่ณตอนนี้หน่อยว่า อ่า เราเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างนะคะ สำหรับใครที่กำลังศึกษาอยู่ ใครที่กำลังเริ่มต้นในการเทรดอยู่ว่าเขาจะต้องเอ่อมีมุมมองยังไงนะคะ หรือว่ามี mindset ยังไงกับในเรื่องของการลงทุนให้กับตัวเองด้วย หรือการเทรดด้วย
เตือนไว้ก่อนสำหรับคนที่กำลังเริ่ม
อือฮึ
หรือว่าเริ่มมาได้สักพักแล้วแต่ยังไม่มี trade setup ที่ชัดเจนแล้วกันอย่าเพิ่งเทรดไม่งั้นก็เทรดได้แต่เบาๆเบามือหน่อยอย่าเพิ่งใจใหญ่ตอนนี้เพราะตลาดนี้เขาจ่ายเงินให้กับคนที่มีความรู้รอก่อนเรียนก่อนรู้ก่อนค่อยรวยตอนนั้นยังไม่สายเก็บเงินตอนเนี้ยไปไว้ในวันข้างหน้าที่เรามีความรู้แล้วอะวันนั้นอะจะไม่สาย
เตือนแล้วนะคะ จากรุ่นพี่
เตือนแล้วสำหรับมือใหม่
เออ เออ
อย่าอย่าหาทำอย่าหาทำจริงๆ
อื้อหือนะคะ
อืม
ต้องขอบคุณพี่ลูกหมีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อ่ะ ขอปิดท้าย ขอปิดท้าย มองกล้องนะคะ ปิดท้าย พูดภาษาเกาหลี ปิดท้ายให้หน่อยนะคะว่า กดไลค์ กดแชร์
ไปแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กดติดฝากติดตามช่องนี้หน่อยนะ
감사합니다.
นี่ มองกล้อง
<laughs> 끝났어요. 감사합니다. 사랑 해.
นี่ นี่ แปลด้วยนะคะ แปลด้วย
ก็แปลว่าเอ้ยจบแล้วนะ
อ่า
อืม
โอเคนะคะก็ขอบคุณพี่ลูกหมีมากๆนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเมย์ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปติดตามผู้หญิงคนนี้นะคะสำหรับวันนี้
อืม จบแล้วนะอ๋อขอบคุณค่ะ อืม
ไปแล้ว บ๊ายบายเออันยอง <laughs> อะไรนะคำคำคำซามิดะ
ไม่อันอันนี้คือหัวใจคำสามีตาอันนี้ซาได้ไง
อ่าฮะ อ่าซาลาเอ
<laughs>